ลูกจ๋าขอโทษที่แม่แม่มาช้านะคะ อาหารที่สั่งไว้เสิร์ฟหรือยัง ทำไมไม่ทานกันก่อน แม่กับแม่จอมใจพยายามมากๆที่จะมาให้ทันเวลานัด แต่ก็นะ กว่าจะฝ่าวิกฤตจราจรมาได้ ยากเหลือเกินจ้ะลูกจ๋า เอมออนหย่อนตัวลงนั่งเก้าอี้ข้างๆลูกสาวพร้อมกับปากบางพร่ำถึงอุปสรรคการมาไม่ยอมหยุดปาก อันธิกาส่ายหน้าไปมาเมื่อเห็นกริยาโกโก้ของแม่ ผู้เป็นสุดที่รัก อันกับน้องพัดมาได้ยังไม่ถึง10 นาทีเลยค่ะแม่ แล้วนี่แต่งตัวอะไรมาคะนั่น ทำไมจัดเต็มขนาดนั้น ปากบางคลี่ยิ้มออกมาบางๆเมื่อ เห็นมารดาสุดที่รักดูจะให้ความสำคัญ ในชุดที่สวมใส่และเอเซนซอรี่ ที่นำมาประดับตัว สุดแสนจะอลังการ ก็ไม่ได้สิเป็นดินเนอร์แรกที่หนูทั้งสองลูกรักของแม่มาด้วยกันแม่ก็ต้องจัดเต็มเสียหน่อยล่ะ และวันนี้แม่สั่งไวน์แดงไว้ด้วยนะ คิดว่าอาหารมื้อนี้ก็น่าจะอร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ พูดจบเอมออนหันหน้าไปทางบริกรพยักหน้าเพื่อเป็นเชิงบอกให้บริการเสิร์ฟอาหารที่สั่งไว้ได้แล้ว บรรยากาศสุดชื่นมื่นเมื่อความอร่อยของอาหารได้รับการละเมียดละไมในการทำเป็นอย่างดี รวมถึงการจัดใส่จานอย่างพิถีพิถัน แถมยังมีไวน์แดงช่วยชูรส ให้บรรยากาศดินเนอร์สุดหรูมื้อนี้เต็มไปด้วยความอิ่มเอมทั้งร่างกายและจิตใจ การร่วมพูดคุยยิ่งแล้วยิ่งเต็มอิ่ม ทุกการสนทนาออกอรรถรส บ่งบอกถึงความสุขที่เต็มที่อยู่ในหัวใจความสุขในการรับประทานอาหารกับคนที่เรารักและรักเรา มักจะหาโอกาสได้ยากยิ่ง แต่เมื่อบรรยากาศแห่งความสุขได้ก่อเกิดผู้ที่อยู่รายล้อมในบรรยากาศนั้นย่อมอิ่มเอมไปด้วยความสุขเฉกเช่นเดียวกัน คนเราควรหาเวลาอยู่กับเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขให้บ่อยขึ้น เพราะเราต่างก็รู้นิสัยของตัวเองดีอยู่แล้ว ว่าอะไร ใคร ที่ไหนบ้าง ที่จะทำให้เรามีความสุข แค่เลือกเข้าไปใกล้ความสุข และความสุขนั้นไม่ควรที่จะทำให้ใครเดือดร้อน แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว และสี่สาวต่างวัยก็รับรู้ได้ดีว่าบรรยากาศแห่งความสุขนั้นได้ก่อเกิดขึ้นกับพวกเธอทั้งสี่คน ลูกพัดจ๋า อร่อยมากไหม เอมออนหันไปทางลูกสาวของเพื่อนรัก ที่เธอเองคิดว่าเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งของเธอเช่นเดียวกัน พัชราคลี่ยิ้มออกมาน้อยๆก่อนที่จะตอบออกไป อร่อยค่ะ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะแม่เอม พัดกินซะเกลี้ยงแทบจะทุกเมนูเลยค่ะ พัดคิดว่าถ้าพัดไม่ทานข้าวสัก3 วัน ก็คงไม่เป็นไรค่ะ จบประโยคเสียงหัวเราะทั้งสี่ที่ร่วมดินเนอร์ ก็ดังขึ้นพร้อมๆกัน ทำให้บรรยากาศที่ดีอยู่แล้วอบอวลไปด้วยความสุข ยายจอมใจ แกว่าไหม จะดีมากๆเลยนะ ถ้าครอบครัวของเราสองคน ได้มาร่วมเป็นทองแผ่นเดียวกัน โดยที่มีลูกสาวของเราทั้งสองเป็นตัวเชื่อม เอมออน พูดพร้อมหันหน้าไปทางเพื่อนรักที่นั่งอยู่ข้างๆลูกสาว <laughs> ก็นะเธอ แต่ดูลูกของเราสิ ฉันคิดว่า คง เป็นไปได้ แค่พี่น้องแหละแก นี่ดูสิ สอนไพ่ยิปซีกันมาก็ตั้งนาน ยังไม่สปงสปากันเลย ฉันคิดว่าความหวังของเราสองคน คงจะเป็นหมันแน่ๆเลยแหละ งานนี้ ความต้องการที่แจกแจงออกไปของบุพการีทั้งสองทำให้สองสาวที่กำลังก้มหน้าก้มตา รับประทานเมนูของหวานอยู่ เงยหน้าขึ้นสบตากันอย่างอัตโนมัติ แม่น่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้ เกรงใจคนรักของพี่อันเขาหน่อยสิคะ ถึงแม้นแฟนพี่อันจะไม่อยู่ที่นี่ แต่เราก็ควรให้เกียรติเธอนะคะ พัชราพูดตำหนิผู้เป็นมารดาออกไปไกลๆ ด้วยรู้สึกตะขิดตะขวางใจในบทสนทนาของผู้เป็นบุปการีกับเพื่อนรัก อ้อยหนูพัดไม่ต้องคิดเลยค่ะในการให้กงให้เกียรติเพราะแม่ก็ไม่อยากได้แม่นั่นเป็นลูกสะใภ้เหมือนกันแหละค่ะ แม่พูดให้ลูกพัดฟังตอนนี้เลยนะ ว่าแม่นั่นก็ไม่ให้เกียรติและซื่อสัตย์กับลูกอัน ของแม่เช่นกันค่ะ แม่อยากจะยกเลิกการมั่นหมายกันด้วยซ้ำแต่ติดที่อัน ยังมูฟออนไม่ได้ ถ้าอยู่ใกล้นะแม่จะไปจับตาดูพฤติกรรมแม่นั่น24 ชั่วโมงเลยแหละ เสียแต่ว่าแมรี่เขาอยู่อีกซีกโลกหนึ่ง ก็ได้แต่จ้างนักสืบให้ไปสืบให้แต่จนแล้วจนรอดหลักฐานที่ได้มาทุกอย่างก็ตกไป เพราะแม่นั่นใช้มารยา สักพันเล่มเกวียนเห็นจะได้หมังทำให้ลูกของแม่หลงหัวปักหัวปั๊ม เอมออนกระแทกกระทั่นเสียงออกมานิดๆเพื่อหวัง ตอกย้ำความขุ่นหมองที่อยู่ในจิตใจ แม่น่ะ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ อันกับแมรี่โตๆกันแล้วนะคะ เหตุผลที่หยิบยกมา ทุกอย่างก็มีเหตุผลของมันตรงตัวอยู่แล้วปัญหาที่เกิดมันก็มีที่มาที่ไปของมันหมด อันไม่อยากให้แม่คิดมากนะคะนะนะนะ นะคะแม่ อย่าให้ชีวิตรักของอันต้องทำให้แม่เครียดอีกเลยนะ นี่ อันก็จะอยู่กับแม่ ต่ออีกตั้ง6 เดือน ถ้าไม่มีปัญหาอะไร แต่ระหว่างนี้อันอยากให้แม่ทำใจรับข้อนั้นให้ได้นะคะ ดวงตาคู่งามจับจ้องผู้เป็นมารดาตาเขม็ง ด้วยเธอคาดหมายสุดหัวใจว่าความเข้าใจที่มีให้เธอเสมอ จะได้ถูกใช้งานอีกครั้ง อันธิการู้ดีเสมอว่าการเป็นพ่อแม่ทำให้ต้องพยายามผลักดันให้เธอทำหลายสิ่งหลายอย่างที่บางทีก็เกินขีดความสามารถ ของผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกบางทีพ่อแม่ก็ไม่เคยได้มีโอกาสฝึกฝน หรือรับการอบรม ที่จะทำหน้าที่นั้นมาก่อน แต่ก็ต้องเผชิญกับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงในการดูแลลูกน้อยที่สุดแสนจะเปราะบาง แต่ว่าเหล่าบรรดาพ่อแม่จะมีความเชื่อหรือแม้แต่ศรัทธาว่าลูกน้อยจะมีชะตาชีวิตตามผลกรรมของเขาหรือมีชะตาชีวิตที่เป็นไปตาม พระประสงค์ ของสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่อนาคตของลูกมักจะขึ้นอยู่กับอุ้งมือของพ่อแม่เพราะการอบรมดูแลความรักจากพ่อแม่มีอิทธิพลต่อจิตใจ จิตสำนึกและชีวิตของลูก อย่างมหาศาล การทำหน้าที่ของแม่อันธิกาเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง ต้องมีความรับผิดชอบที่สูงมาก การเรียนรู้ที่จะทำหน้าที่ แม่ของเธอดีที่สุดมีค่าสำหรับเธอแทบจะทุกมิติ และหน้าที่อันสำคัญยิ่งนี้ ต้องการการเข้าใจในหน้าที่รับผิดชอบอย่างกระจ่างแจ้งจนทำให้อันธิการับรู้ด้วยหัวใจถึงความยิ่งใหญ่ของความรักที่ผู้เป็นบุการีมีต่อเธอ โฮ้ยเอาละแกยายจอมใจ ปะพาฉันไปเข้าห้องน้ำหน่อย สงสัยฤทธิ์ไวน์ที่ดื่มเข้าไปไม่กี่แก้วจะทำให้พูดอะไรโดยที่ไม่ได้คิด กลับจากห้องน้ำแล้วแม่สองคนจะไปยืนรับอากาศบริสุทธิ์ที่ระเบียงนู่นนะลูก เผื่อจะได้ ขับความขุ่นหมองใจของแม่ออกไปได้บ้าง คิดถึงว่าที่ลูกสะใภ้ทีไรมันต้องมีอารมณ์อย่างนี้แทบทุกครั้ง เป็นไงก็ไม่รู้ ไปไป ยายจอมใจไปกับฉัน ก่อนที่ฉันจะมีอารมณ์ขุ่นมัวมากกว่านี้ เอมออนหันไปหาเพื่อนรักแล้วออกแรงดึงให้เจ้าหล่อน ลุกขึ้นตามแรงฉุดนั้นจอมใจส่งยิ้มระมุนให้เพื่อนรักแล้วไม่ลืมที่จะแจกจ่ายให้กับสองสาวที่นั่งทำหน้าเจือนๆอย่างหวังให้กำลังใจ จอมใจรู้ว่าเพื่อนรักรักลูกสาวมากมายแค่ไหน ตั้งแต่ที่ลูกสาวของเพื่อนรัก ลืมตารู้โลกใหม่ๆเพื่อนรักของเธอก็ได้เรียนรู้กับคำว่าความรักที่ปราศจากเงื่อนไขนั้นเป็นอย่างไร เป้าหมายแห่งความสำเร็จของเพื่อนรักคือการที่ลูกสาวเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีมีความสุขและประสบผลสำเร็จในชีวิต แต่ถึงแม้นความรักของเพื่อนรักที่มีต่อลูกสาวจะท่วมท้นมากแค่ไหนความรักก็ไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จที่จะทำให้ลูกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างที่เพื่อนรักของเธอคาดหวังเพราะความรักเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถทำให้เพื่อนของเธอบรรลุเป้าหมายนั้นได้ ยังผลให้อารมณ์ของเจ้าหล่อนเริ่มขุ่นมัวขึ้นมาเรื่อยๆ <laughs> แกนี่ตีบทแตกแทบจะทุกครั้งเลยนะยายเอม ดูสิดูหน้าลูกอันสิขาวซีดขนาดนั้น เห็นแล้วก็ชวนให้สงสาร เฮ้ยแกว่าไหม ฉันคงต้องยอมแพ้ ได้แล้วล่ะในเรื่องนี้ พอลูกอันสอนหนูพัดเรียนรู้เรื่องไพ่ยิปซีจบแล้ว ฉันว่าลูกอันก็คงจะหนีฉันไปแต่งงาน กับยายฝรั่งตาน้ำข้าวนั้นเป็นแน่ ถึงแม้นฉันจะไม่ค่อยชอบลูกสะใภ้คนนี้สักเท่าไหร่ แต่หัวอกของแม่นะ ลูกรักใครคนไหนแล้ว เราก็คงต้องรักตามเขาไปด้วย ถึงแม้นว่าจะขัดกับความต้องการของเราก็ตาม ลมหายใจอุ่นๆถูกถ่ายถอนออกมายาวเหยียด ด้วยหวังให้ความเจ็บแปลบในหัวใจจางหาย ก็นะ ยายเอมเอ้ยเราสองคนอายุปูนนี้แล้ว ถ้าเกิดเด็กสองคนเขาไม่สปากันหรือไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดไว้ เราทั้งสองก็ควรจะยอมรับ ยินดีกับทุกๆเส้นทางที่ลูกของเราได้เลือกแล้ว เอมออนเธอไม่ผิดหรอกที่จะเริ่มตัดใจและยอมรับการตัดสินใจของลูกอัน ถึงแม้นครอบครัวของเราจะไม่ได้เป็นทองแผ่นเดียวกัน เราก็ไปเที่ยวรอบโลกได้นี่ ไปกันสัก 2-3 เดือนแล้วค่อยกลับมา ใช้ชีวิตต่อที่เมืองไทย ทริปต่อไปเราก็ ตะเวนทำบุญตามวัดต่างๆในเมืองไทยไปซะให้ครบทุกจังหวัดเลยแกว่าดีไหม ฉันคิดว่าชีวิตเราสองคนคงไม่มีว่างเว้นจากความสุขเป็นแน่ ลูกๆเราก็โตกันแล้วเขาก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตของเขาบ้าง จอมใจเชื่อว่าในทรัพย์สมบัติสิ่งของการศึกษาความช่วยเหลือ การให้อิสระเพื่อให้ลูกได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดี ตารางชีวิตของลูก ที่ผ่านมาจึงเต็มเปี่ยมไปด้วยกิจกรรมที่เกิดจากความรักความหวังดี จากผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าแม่ถึงแม้นจะมีคำถามต่างๆเกิดขึ้นมาให้ได้คิดไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่า คำว่าแม่จะสามารถทำหน้าที่นั้นได้อีกนานแค่ไหน หรือลูกจะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างไรถ้าขาดจากแม่แล้ว เพราะถ้าเปรียบไปแล้วการขาดพ่อนั้นเปรียบเหมือนทอหัก แต่ถ้าขาดแม่ชีวิตของลูกก็ดุจเหมือนแพแตกก็ไม่ปาน และอีกข้อ ที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในหัวใจของผู้เป็นแม่ ก็คือที่ว่าลูกจะยังดำเนินชีวิตต่อไปโดยลำพังอย่างมีความสุขได้จริงหรือ แม่ทุกคนย่อมมีความเชื่อว่าการทำหน้าที่ด้วยการให้อย่างทุ่มเท ด้วยความเหนื่อยยากมาตลอดชีวิต แต่อาจจะมีบางครั้งที่เราพบว่า ทุกอย่างที่ทุ่มเทมาเพียงเพื่อจะพบกับความล้มเหลวผิดหวังจนต้องมีหลายครั้ง ที่ต้องถามตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่า ฉันทำอะไรผิดไป ในหน้าที่นั้น เฮ้ยก็คงจะเป็นอย่างนั้นละแก แต่ฉันก็ยังไม่ยอมแพ้นะ อีกตั้ง6 เดือนที่ลูกอัน จะทำตามคำพูดที่ได้พูดไว้ ระหว่างนี้ฉันก็ยังจะเชียร์แผนการที่เราจะให้ลูกพัดเปลี่ยนใจลูกอันให้ได้นะแก ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อคิดถึงความตั้งใจ ที่ยังมีความหวังอยู่บ้างถึงแม้นมันจะดูริบหรี่เสียเหลือเกินก็ตาม <laughs> ยายเอมเอ้ย เฮ้ยเอาก็เอา ไหนๆก็ได้ลงเรือลำเดียวกันแล้ว จากที่ฉันสังเกตลูกพัดของฉันนะ หนูอันจะยังไงฉันไม่รู้แต่ลูกพัดของฉันดูมีความสุขมากที่ได้ใกล้ชิดและเรียนรู้เรื่องไพ่ยิปซีนะแก เห็นว่าช่วงหลังๆมานี่ไม่ได้คิดถึงแฟนเก่า เฉกเช่น ช่วงเวลาที่ผ่านมาเลย ฉันเนี่ยสุขใจมากเลยที่เห็นความสุขแตะแต้มอยู่เต็มดวงหน้าลูกเมื่อได้พูดถึงการได้หนูอันช่วยสอนสิ่งที่อยากเรียนรู้น่ะ ดีแล้วอย่างน้อยสิ่งที่เราสองคนเลือกทำก็ยังมีประโยชน์อยู่บ้าง และฉันดีใจด้วยที่หนูพัดมีความสุข ไม่งั้นฉันคงจะรู้สึกผิดมากๆเลย สองสาวเพื่อนรักพูดคุยกันไปในขณะที่ยืนรับลมที่ริมระเบียง การยื่นออกไป ของระเบียงกว้างทำให้สามารถชมความงามของแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเวลาค่ำคืนได้จนรู้สึกอิ่มเต็มในหัวใจ ถึงแม้นจะขัดในความรู้สึก แต่บรรยากาศ รายล้อมกายก็สามารถปลอบประโลมให้ความขุ่นหมองจางหายไปจนเกินครึ่ง